ไปกันต่อที่จังหวัดสระแก้วครับเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงสระแก้วร่วมกับเกษตรจังหวัดสระแก้วช่วยกันจัดงานเทศกาลมะม่วงสระแก้วขึ้นครับ ไปกันที่โรงเรือนรวบรวมและคัดแยกผลไม้ถนน 359 ตำบลสระขวัญ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเดินทางไปเปิดงานเทศกาลมะม่วงจังหวัดสระแก้วโดยบูรณาการร่วมกันระหว่างกลุ่มเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนมะม่วงจังหวัดสระแก้วสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสระแก้วจำหน่ายผลผลิตมะม่วงตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมนี้ซึ่งจังหวัดสระแก้วนั้นมีพื้นที่ปลูกไม้ผลโดยเฉพาะมะม่วงมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 15,000 ไร่มะม่วงยังเป็นพืชเศรษฐกิจของสระแก้วโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้มีพื้นที่ปลูกมากกว่า 6,700 ไร่สามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดปีปีหนึ่งไม่น้อยกว่า 600 ล้านบาททางสำนักงานเกษตรจังหวัดสระแก้วจึงได้คัดเลือกมะม่วงน้ำดอกไม้ของทางจังหวัดซึ่งเป็นพืชอัตลักษณ์และยังได้คำรับรองจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นเป็นสินค้า GI ด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้ของสระแก้วนี้ก็มีความแตกต่างจากมะม่วงที่ผลิตจากแหล่งอื่นเพราะว่ามีลักษณะเปลือกผิวที่บางพอสุกแล้วมีสีเหลืองถึงสีเหลืองทองเนื้อสีนั้นจะเหลืองอมส้มปริมาณเส้นใยในเนื้อมีน้อยเมล็ดจะลีบมีความโดดเด่นนะครับแล้วก็มีศักยภาพรวมถึงมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงสามารถนำไปต่อยอดส่งเสริมอาชีพสร้างรายได้อีกด้วยตลอดจนการแปรรูปเพื่อเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเชิญชวนนะครับผู้ที่สนใจไปเลือกซื้อมะม่วงของสระแก้ว 27 เมษายนถึง 7 พฤษภาคมนี้ที่โรงเรือนรวบรวมและคัดแยกผลไม้ถนน 359 ตำบลสระขวัญอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วครับ